อย่าลืมกดติดตามนะคะที่ YouTube ช่อง MotherPaeng นะคะ ไปดูวิธีทำกันค่ะว่าตัดเย็บยังไงง่ายมากค่ะไม่ยากเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ แม่แป้งก็จะใช้ไซส์นะคะ รอบเอว 26 นะคะ รอบสะโพก 40 แล้วก็ความยาว 27 นิ้วนะคะ ผ้าที่ต้องใช้ก็มีข้างนอกข้างในนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นค่ะ สีขาว 2 ชิ้น แล้วก็สีฟ้า 2 ชิ้น ตัดขนาดเท่าไหร่ตามไปดูกันเลยค่ะ สีขาวนะคะ ข้างบนข้างนอกนะคะ อันนี้ที่วัดนี่คือเป็นขนาดของผ้าสีฟ้าด้านนอกนะคะ ส่วนข้างในจากข้างล่างขึ้นไป 6 นิ้ว แล้วก็ด้านข้างเข้ามา 2 นิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือ ความกว้างความยาวนะคะ เป็นผ้าของสีฟ้านะคะ ขึ้นจากข้างล่างขึ้นบน 6 นิ้ว แล้วก็จากด้านข้างเข้ามาข้างใน 2 นิ้วนะคะ ขนาดของผ้าสีขาวที่เล็กกว่าสีฟ้าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแยกผ้าซับด้านในสีขาวนะคะ เอามาเย็บประกบกันนะคะ ผ้าสีขาวความยาวเราจะเอาสั้นยาวแล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนสีฟ้าก็จะมาประกบกันเย็บเหมือนกันค่ะ เย็บด้านข้างนะคะ หลังจากเย็บเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาวัดจับผ้านะคะ ให้มันเข้ารูปสะโพกแล้วก็เอวนะคะ ตามภาพข้างล่างนี้เลยนะคะ แม่แป้งจะแบ่งผ้าเป็น3ส่วนค่ะ เริ่มจากตรง ด้านที่ผ้าสั้นที่สุดจะวัดเข้ามา 20 นะคะ 20 นิ้ว 20 นิ้ว 3 ส่วน แล้วก็ส่วนเลยมันเกินไปนิดนึงก็ 62 นิ้วตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนขั้นตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ ไว้ข้างล่างคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่แป้งจะไล่ตอบทุกปัญหาข้อสงสัยของทุกๆคนเลยค่ะ แต่ที่จริงเราก็สามารถใช้ผ้าผืนเดียวได้เลยนะคะสำหรับด้านนอกและด้านในนะคะ แต่ของแม่แป้งคือว่ามันผ้าเหลือไม่ถึงค่ะ ก็เลยตัดแบ่งเป็น2ส่วนนะคะสำหรับด้านนอกด้านในรวมกันก็กลายเป็น4ส่วนเนาะแต่ที่จริงใช้ผืนเดียวเลยก็ได้ค่ะ ทุกขั้นตอนนะคะ หลังจากวัดเสร็จแล้วก็ใช้ปากกาลากหรือดินสอลากเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ เข็มหมุดมากัดไว้นะคะ กันผ้าเคลื่อนนะ เพื่อ ที่เราใช้ที่แม่แป้งเลือกใช้ปากกาเพราะว่ามันเส้นเล็กค่ะ แล้วมันติดง่าย แล้วเวลาเย็บเราจะได้เย็บได้ตรงเส้นที่เราวาดไปนะคะ กัดทุกมุมเลยนะคะ นะคะ จับไปเรื่อยๆนะ ผ้าข้างในแม่แป้งใช้เป็นผ้าคอตตอนมัสลินนะคะ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นผ้าไหม เป็นไหมอิตาลีอะค่ะ ไหมสำหรับจากชุดไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหลือนะคะ เหลือประมาณ1หลา นี่ค่ะ กัดเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะ ทุกจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันนะคะ ทั้งสีฟ้านะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว สีฟ้าและสีขาวเย็บ เข้ารูปกันหมดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนะคะ มาประกบนะคะ ส่วนชายข้างล่างแม่แป้งก็จะเย็บแซกอย่างนี้นะคะ กันผ้าลุ่ยนะ แล้วก็ด้านล่างแม่แป้งเย็บแซกนะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้าทั้ง2ชิ้นนะคะ ทั้งชิ้นด้านนอกและด้านในนะคะ ไปเย็บริมนะคะ ด้านข้างทั้ง2ข้างเลยนะคะ จับให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บตามแนวนี้เลยทั้ง2ด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เห็นไหม สองด้านเลย ค่ะ เดี๋ยวแม่แป้งจะกลับผ้าให้ดูนะคะ ว่า กลับผ้าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านในนะ แล้วก็ด้านนอกค่ะ เดี๋ยวอันนี้แม่แป้งจะเอาเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปทำขอบเอวนะคะ นี่ค่ะ แม่แป้งใช้ผ้า 8 นิ้ว กว้าง 8 นิ้วยาว 30 นิ้วนะคะ แม่แป้งจะเผื่อความยาวไว้นิดนึงนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งแม่แป้งจะเย็บแล้วก็ตัดมุมนะคะ ที่ตัดมุมเพราะว่าเวลากลับผ้าแล้วมันจะ ตรงมุมมันจะสวยกว่านะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาจับประกบกับตัวชิ้นกระโปรงค่ะ ส่วนกระโปรงชิ้นสีขาวแล้วก็ด้านบนนะคะ สีขาวกับสีฟ้าแม่แป้งจะเย็บแซกไว้กันไม่ให้มันเลื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บตรงนี้นะคะ ประกบ เอาให้ชนตรงขอบไอ้ตรงขอบตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เย็บตามไปเลยค่ะ เราจะยังไม่ตัดตรงขอบเอวนะคะ ค่อยๆเย็บไปนะคะ คือแม่แป้งไม่ได้ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ จะค่อยๆจับค่อยๆไหล คือเย็บใส่เองไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะ แต่ถ้าเย็บขายก็ต้องทำให้ละเอียดแล้วก็เนียนกว่านี้นะคะ หรืออาจจะต้องใช้ช่างเย็บให้ค่ะ เห็นไหม เย็บสุดแล้ว เห็นไหมคะ จะเหลือตรงนี้ค่ะ ย้ำไว้ก่อนนะ ตรงนี้เหลือค่ะ เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดส่วนที่เกินออกไปนะคะ เนี่ย ตัดเกินมาสัก นิ้วหรือครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ เอาสะดวกค่ะ เอาสะดวกแล้วก็เอาที่เราถนัด แต่แม่แป้งจะเย็บตรงอันนี้ไว้เลย เย็บได้ไหม ไม่น่าจะได้ ขอตัดออกก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันเกะกะเนาะ ตัดออกเย็บง่ายกว่า แม่แป้งจะเย็บแซกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะ เอาเข็มหมุดออกก่อน เดี๋ยวทิ่มมือ แล้วก็ เย็บตรงกลับมาค่ะ ให้มันพอดีกับตรง ริมตรงขอบตรงนี้นะ เห็นไหม ดูดีๆค่ะ นี่ พอดีเลย แต่ตัดมุมนะคะ ก่อนกลับ ดึงออกมา พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วแม่แป้งจะนำไปรีดนะคะ เพราะผ้ามันค่อนข้างแข็งเนาะ นำไปรีดตรงนี้ก่อนนะคะ เราไปรีดกันเลยนะคะ หลังจากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกมุมเนาะ แม่แป้งก็จะเย็บตรงเอวก่อนเลยนะคะ ค่อยๆจับนะคะ เอาเข็มหมุดมากัดไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ตรงกันนะคะ หลังจากเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ ก็จะใช้เข็มหมุดนะคะ ตึงไว้นะ ตรง เนี่ยค่ะ ก็คือวัดให้มันพอดีกับรอบเอวเราอะค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดตึงไว้ แม่แป้งจะใช้กระดุมแท็บนะคะ เพื่อที่ง่ายในการสวมใส่ แต่ถ้าใช้ เป็นตะขอก็ได้นะคะ จะได้ไม่โชว์กันเม็ดกระดุม แต่อันนี้แม่แป้งอยากได้ให้มันจะแน่นนะคะ แล้วก็ใส่ง่าย กะว่าคือรอบเอวให้มันพอดีรัดกับเอวพอดีเลยค่ะ ก็เลยอยากได้แบบนี้ ใช้เจาะเข้าไปนะคะ ก็ จำนวนเม็ดตามชอบเลยนะคะ อันนี้แม่แป้งจะอาจจะติดเยอะหน่อย เพราะว่าแม่แป้งจะใส่แบบสลับด้านซ้ายขวาได้ด้วย ก็คือทั้งสองก็จะโชว์กระดุมด้วยอะค่ะ มันก็อาจจะดูเยอะนิดนึงนะคะ ทำเป็น2แนวค่ะ บนล่างพอ แล้วก็แม่แป้งที่ทำเยอะก็คือเผื่อปรับด้วยค่ะ แม่แป้งก็จะเจาะตามจำนวนแล้วก็ระดับที่แม่แป้งต้องการนะคะ อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเนี่ยค่ะ ตรงชายแม่แป้งจะไม่เย็บนะ แม่แป้งจะเอาไปรีดก่อนนะคะ เอาขึ้นไปประมาณ1นิ้วถึง2ถึง1นิ้วครึ่งนะคะ แล้วแม่แป้งก็จะนำมาสอยเอา เนี่ยค่ะ รีดมันก็จะง่ายเวลาเราจับสอยนะคะ ก็ระยะห่างก็พอๆกันค่ะ 1นิ้วถึง1นิ้วครึ่งแล้วแต่ถนัดของแต่ละคนนะคะ แม่แป้งก็กะประมาณเอา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลับให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสอยต่อให้เสร็จเลยนะคะ ไปดูแบบที่เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเข้าไปดูในช่อง YouTube MotherPaeng นะคะ